งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
คุณครูพันนา ธงหาร เกิดเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2507 ภูมิลำเนา เกิดที่บ้านหนองบัว หมู่ 4 ตำบลหนองบัว อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บ้านหนองโน ตำบลโคกเครือ อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนหนองบัวคุรุรัฐประชาสรรค์ จบการศึกษาระดับมศ.1 ถึงมศ. 3 จากโรงเรียนหนองกรุงศรีวิทยาคาร อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ จบการศึกษาระดับมศ. 4 ถึงมศ. 5 จากโรงเรียนยางตลาดวิทยาคาร อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ จบการศึกษาอนุปริญญา เอกประถม จากมหาวิทยาลัยครูมหาสารคาม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี เอกประถม จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม
ยังพายสุดแรงที่มี
ประวัติการรับราชการ บรรจุเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2549 ที่โรงเรียนบ้านนาหำ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ปีพุทธศักราช 2543 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ที่โรงเรียนนาค้อวิทยาคม อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ ปีพุทธศักราช 2552 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ที่โรงเรียนหนองมันปาวิทยา อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ปีพุทธศักราช 2564 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู ที่โรงเรียนหนองบัวคุรุรัตน์ประชาสรรค์ อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
คุณครูพันนาธงหาร เป็นครูที่มีความพยายาม มุ่งมั่นตั้งใจ ในการอบรมสั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนดี ดูแลนักเรียนด้วยความรัก ความเอาใจใส่ มีความจริงใจและมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงาน ดูแลครอบครัว และมีความกตัญญูต่อบุพการี ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ทุ่มเท เสียสละ อุทิศตนให้กับหน้าที่ครูอยู่เสมอ ขอให้คุณครูพันนาธงหาร ใช้ชีวิตในวัยเกษียณอย่างมีความสุข มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรงตลอดไป
ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
ดอกกล้วยไม้ งดงามยามผลิช่อ
สายรุ้งก่อเกิดงานการศึกษา
แสงแห่งรักรวมแสงแห่งศรัทธา
ส่องนำพาศิษย์ไปในทางดี
แม้หนทางการศึกษาจะเหนื่อยยาก
จะลำบากเพียงใดไม่หน่ายหนี
ความเป็นครูเสริมแรงแห่งชีวี
เพราะศิษย์นี้คือแรงแห่งกายใจ
สุดเส้นทาง รุ้งงามในยามนี้
60 ปี ถึงเวลาฟ้าผ่องใส
การเกษียณเกษมสุขทุกสิ่งไป
ถึงเวลาที่จะได้พักกายา
คุณครูพันนาที่เคารพ
ขอน้อมนบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศา
ให้คุ้มครองปลอดภัยในชีวา
ไร้โรคาไร้ทุกข์สุขสบาย
จะขอจดขอจำคำสั่งสอน
เสมือนพรอันประเสริฐเลิศเหลือหลาย
ให้เป็นความคิดถึง
เป็นแนวทางนำตนพ้นอบาย
เธอจะอยู่ ในใจ น้อมมาบูชาครู จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ เพราะฉัน ไม่อาจฝืนย้อนคืนวัน ให้หวนได้ไหมทำได้เพียงคิดถึง นับจากนี้ไปเธอจะอยู่ในใจเป็นเรื่องจริงในความทรงจำ จะเก็บมันเอาไว้ จะเก็บ